โอ้ยสังได้ตามที่เจ้ายังมาการเดียวอยู่ สุกว่า ก็จับยังพูดเดิมเดียวฮะ เจ้าเอ้ยเจ้า
เฮ้ย
ฟังต่อเมโตตุมกุมตุนได้พักบุกใบบากฟังต่อเมโตตุมกุมผงขึ้นตุนก็พระมากใบกายปาในปีปินใจ เปิ้นก็นักตีปินใจปาในปีปินกุนใจไอ้ศพไล่เปิ้นเบอ
เฮ้ย เป็นหนานอุ่นเมืองพงเลยหมอวาเลยเป็นหนานอุ่นเมืองพงเลย ขนาดป่าเจียนเขายังมาฟังอะกำเขาออกมาง่าย
โอ้เจียวครับเจียวครับ
<laughs>
เห็นมานี่แล้วผู้สั่งมาแล้วครับนี่แม่กินเหล้า หน้าบัดเดียววันนี้ปฏิเปิ้นเบอร์ไอ้นั้นหน่อยเปิ้นเปิ้นเปิดเฮ็ดเฮา ปฏิสาวจังใจในเหมือนปืนโบขึ้นแมงบุ๋ง
เฮ้ย อันนี้ปู่จานนำยางไว้เด้อปู่จานนำยางเขาเป็นจางปีทางกัน
โฆษณาเดียวโฆษณาเดียว
พี่น้องทั้งหลายมาฟังคำขับหลายเนี่ย
บางในใจก็เกิดขุงน้ำยางกว่างเบ้าจอม
พี่หนานอุ่นเมืองพงว่ามาครับมา
ป่าเอาตัวแม่ตัวนี้ขึ้นเนื้อกาและโนดใหญ่ ตามไตเขารอดแดวตีนี่บันจุ่มกัดยิน
ตอก เฮ้ย
นี่เฮ็ดแต้มเดี๋ยวนี้
เฮ้ยแค่ไม่แค่ไหม แค่ไม่แค่ไหม ฮัลโหลสาวผมมาฟังคำขับหลายหลายนานนะ
ของที่นำยางนี่ครับ
ของที่นำยางว่ะ
วันนี้
บ้านนำยางอะนะพี่น้องทั้งหลายเนี่ย
ใจเกี่ยวใจกวางมือบอกจึงจักออกจากบ้านย้ำเจ้าถึงคนได้เต่าลอดเพียวมาเกิดกาใจในตึงอันแก้วคำลุยและปิ้นกุ้งมาอยู่ไว้ที่นี่ ปิ้นกา หน่อยไม่หนหลายใจ เจ้ากันในโตเขางามก็เลยมารอ
เฮ้ย แค่มเต้แค่มเต้ กำกันข่อยมันจังจกเจ้าเนี่ยข่อยถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยข่อยมันจังจกเด้อ บดต่อไปกันบดต่อไปข่อยก็กล้าข่อยก็กล้า
มาที่นี่คนไทยก็มู
กำข่อยก็กล้า สังกาเนี่ยปี้หนาน เอา มันได้เฮ้ย อ๋อ เอ้ย หลัวเหล่าล้อแก้วนั่นกันแล้วเนี่ย บรรยากาศกำขับไตลื้อเฮาเข้มแต๊ พี่น้องทั้งหลาย
บัดเดียววันนี้จึงมาจับจอดยังเศร้านี่ ติดล่างไขว่นั้นหน่อยเตียวย่างแผวมา จึงตี้ย้ายขาเต่าเตียวมาสองปอก จึงมาเกิดรอดโดยแม่เฮือนน้อยแม่เฮือนหนุ่มหลายใจ จึงมาปักเอาตุนโตแก้ว ขึ้นก็จอมแปงแลขับอุ่น หมกมุ่นสังก็บ่มีมาของ ปะนิติดหลังอ้ายนั้นน้อยบ่จังของขับไผ จึงตี้เอาตุนโตแลไล่โตขึ้นเลินใจ ก็เละมา
เซย เซย สังเตีย นั่นน่ะ เอา เข้มแต๊ๆ เข้มแต๊ๆ เอาโลโล หาได้ว่ามีอ่ะ พัดแต๊ๆ ปี้หนาน ถ้ายอม
บัดเดียววันนี้จึงมาจับจอดยังเฮือนกว้าง ถึงอันน้อยแอนเกี่ยวม่อนยอดกับเม มีไผสังก็ยังบ่มีมาของ ถึงอันนางอินแก้วสีตอนเมหักเต็มแฝง
เซย เซย โอ้ อันนี้เป็นบรรยากาศกำขับไตลื้อเฮาแต๊ๆ เนี่ย เข้ม เข้ม เข้ม
คนใจกะลาก็เลย หน้าบัดเดียววันนี้จึงตี้เอาตุนตุแลเต่าเต็มแฝงแลมาหลอด แลมาจับจอดยังเศร้านี่ใจอุ่นยินดี จึงมาบักเอาจำปีเต้าเมืองพุงแลขับอุ่น หมกมุ่นสังนี่ขออย่ามีมาไก่ คือแลสุขอยู่ไว้ตี้นี่มันแก่นกวนยืน คือแลมีเงินเละคำแลไหลหลั่งมาปลูกเป่า คือแลมีตึงเข้ารุ่นคือติมเย เพโคเมลักแป้งกันหื้อมีเงินทะยาจาหาย
เซย เซย เอา ป้อเลี้ยงออกมากาวีโอ้ สุดว่า บ่จังคำบ่ คำหมดคำผีก็แล้วนี่ ปอกาวีเนี่ยมองลุดๆ กันแล้วล่ะ ปอกาวีก็มองลุดๆ กันแล้ว
เดี๋ยววันนี้เหือแลแม่นไผแก้วแอนน้อยม่อนยอดและตึงลูกกับเม เพไผสังนี่ขออย่ามีมาขวาง หื้อแลสุขอยู่ห้องเฮือนไว้แก่นหน้ายืนนะก็ยัง
โอ้ เปิ้นจึงมากาวีก็ว่าเจ้าบอกว่าสังเตีย